แม่มารวย นะฝนถามหน่อย เวลาเราปอกกล้วยเนาะ จะเห็นแยกกันเป็นเครือๆตัดเป็นเครือๆแล้วก็แยกถุง เพราะอะไร
เพราะว่ากล้วยมันไม่เหมือนกันบางอันก็แดงบางอันก็ไม่แดง
รู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไร
ส่วนฮักเนาะ
มันหักบ้างแก่เกินบ้าง
คือพูดง่ายว่าลูกสวนที่เอามาส่งเราเนาะเขาไม่บอกเราเนาะเขาตัดมาทีเดียวตุ้มเลยเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
คราวนี้พอมาถึงปุ๊บเราก็มาเจอปัญหาว่ากล้วยเวลาเราทอดแล้วไส้มันจะแดง
ใช่
คราวนี้เราก็เลยต้องมีการคัดแยกกล้วยเป็นเครือๆก็เหมือนเราแยกเป็นล็อตๆเนาะ
ใช่ ใช่
อันนี้คือความรู้อย่างหนึ่งนะคะ เราต้องตัดเป็นเครือๆแล้วก็เอามาใส่ถุงไว้อย่างนี้นะคะ แยกๆหรือว่า ใส่เป็นกะละมังอย่างนี้นะคะแยกเป็นล็อตๆนี่แหละค่ะนี่เหมือนทำงานโรงงานเลยนะคะนี่ ก็จะมาทอด ถ้าพี่นางทอดเนี่ยพี่นางก็จะรู้เลยว่ากล้วยนี้เนี่ย เราเหมาะที่จะทำเป็นกล้วยอบเนยหรือว่ากล้วย เค็มถ้ากล้วยเค็ม พี่นางก็จะทำ เป็นสไลด์เป็นยาวพี่นางถ้ากล้วยมันแดงๆเนี่ยเราจะทำเป็นกล้วย
ปาปริก้า
ปาปริก้าเนาะเพราะว่าเวลาเราผสมกับผงปาปริก้าแล้วเนี่ยมันก็จะสีกลมกลืนกันเนาะพี่นางเนาะ อันนี้คือธรรมชาติของกล้วยนะคะที่เราทำทุกๆวันนะคะพี่นางก็จะสังเกตเพราะว่า ลูกสวนมาส่งกล้วยเราไม่บอกเรา เราก็จะสังเกตแล้วก็เราแบ่งกล้วยเป็นล็อตๆเป็นเครือๆนะคะแบ่งกล้วยเป็นเครือๆแล้วก็ เอามาสไลด์ อันไหนสไลด์เป็นกล้วย อบเนยเราก็จะแยกไปอันไหน
กล้วยเคียงทำกล้วย
สไลด์เป็นกล้วยเค็มกล้วยปาปริก้าที่มันจะไปตามรสชาติของกล้วยที่พี่นางเก
แบบนี้
ทำนะคะนี่อย่างนี้นะคะก็จะทำเป็นกล้วยปาปริก้านะคะอย่างนี้ ถ้าเนื้อในนะคะ แบบนี้นะคะก็ทำเป็นกล้วย
ได้แต่ไม่พอ
เค็มหรือเป็นกล้วย
ฝนไปทอนตังไปที่ฝน
อบเนยนะคะนี่ สำหรับการทำกล้วยฉาบของเรา ทุกวันนะคะ ออเดอร์เข้ามาทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณลูกค้าทุกลูกค้านะคะที่สนใจ นำวิธีการของเรานะคะไปทำกล้วยฉาบนะคะก็ ทางช่องของเรานะคะก็แนะนำให้ลองทำดูนะคะ พี่นางทำอะไรก็คอกไปหมด ปึ๊บ เก็บนะคะเรียบร้อยหนึ่งถุง เก็บเสร็จ ก็มาทอดนะคะ นี่ ทอด ไฟก็แรงๆอย่างนี้นะคะนี่ น่ากินจังเลย ร้อนๆจากเตา อันนี้จะมาชิมกล้วยไส้แดงๆให้ดูนะคะนี่ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ อันนี้พี่นางจะเอาไว้ทำเป็นกล้วยปาปริก้านะคะ นี่อย่างนี้นะคะ กรอบ ได้อีกแบบหนึ่งค่ะ หอมด้วยค่ะ หอม กรอบมากเลย ความกรอบของกล้วยเรานะคะ พี่ฝนว่าขึ้นอยู่กับฝีมือพี่นางนะคะ ในการทอดกล้วย ฝีมือจริงๆค่ะ กรอบ ทุกขนาดนะคะ กล้วยจะมาแบบไหนอ่อนแก่พี่นางทอดได้กรอบหมดนะคะ สำหรับชิ้นนี้ เป็นกล้วยที่ไส้ไม่แดง กรอบไหมกรอบเหมือนกัน อันนี้เป็นสำหรับจะทำเป็นกล้วยเค็มนะคะนี่ อันนี้ กล้วยเค็ม กล้วยปาปริก้าก็ได้ กล้วยเค็มก็ได้ รสชาติเหมือนกัน กรอบ อร่อย หอม